สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงด่าน1/5ของเกม 12 หางออนไลน์กันนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นด่านที่พารวยของตุ่นเลยนั่นเองนะ เพราะว่าสามารถหาคริสตัล RGB ได้จากด่านนี้นะครับ เป็นด่านเดียวนะ เท่าที่มันที่จะรู้นะ มันเป็นด่านเดียวที่ drop เลยนะครับ ซึ่งใช้ทำอะไรคริสตัล RGB เนี่ยนะครับ ได้ใช้เวลายัดหินขั้น 2 นะครับ เราต้องใช้คริสตัล RGB ไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นด่านเดียวที่หาได้นะครับ แล้วยังเป็นด่านที่ไว้สำหรับพาเวล 5 ถึง 17 ด้วยนะครับ จะพากันด่านนี้เลยครับ บอกเลยว่างานไวมากถ้าพาด่านนี้แค่ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นด่านวาร์ปของเวลต้นๆเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็คือมันเนี่ยครับจะ drop ตัว banana นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับทำไอติมที่จามอนนะครับ ไว้สำหรับไปแลกเหรียญฟ้านะครับ ซึ่งเหรียญฟ้าเอาไปใช้ทำอะไร เหรียญฟ้าเนี่ยครับเอาไปใช้ในการยัดทำชุด 12 ดาวแดงเจาะชุดใช่ไหมครับ ก็มันต้องมีเหรียญฟ้าเป็นวัตถุดิบด้วยนะครับ ทั้งหมด 3 เหรียญนั่นเองครับ พร้อมแล้วเราไปดูวิธีการตั้งป้อม1/5กันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อยากพาเวลเนี่ยครับ หรือว่าอยากให้เพื่อนมาเวลด้วย เดี๋ยวผมจะบอกจุดที่สำหรับให้ตัวเด็กมานั่งด้วยนะครับไปพบแล้วเรามาดูกันเลยก่อนดีกว่าครับ ที่จริงตรงด้านขวาเนี่ยไม่ต้องมาก็ได้นะครับ แต่ว่าพอหลอด XP บวมเนี่ย เราจึงจำเป็นจะต้องลง1/1ทั้งหมด 3 รอบเพื่อให้เวล up ขึ้นเป็นเวล 5 นะครับ ซึ่งถ้าเรามาตีตัว 3 ตัวเนี้ยตรงด้านขวานะครับ หมดลูกค้าเราหรือว่าเพื่อนเราจะ up level ไปอีก1เลเวลพอดี แล้วเราก็จะได้มาดูด้วยนะครับ ว่าเจ้าเหมียวนิโคเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เผื่อว่าเวลาแบบเขา up เสร็จแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาวิ่งหาเนาะเป็นการดูไปด้วยในตัวนะครับ นี่ครับก็ตั้งป้อมไว้ป้อมหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาทางซ้ายเลยนะฮะ ถ้าเจอมอนก็แนะนำตุ่นให้ใช้พวกคอนพวกหมัดนวมอะไรอย่างงี้ทุบไปเนาะเดี๋ยวมันก็ตายไปเองนะครับ ยังไม่ค่อยต้องตั้งป้อมเท่าไหร่นะ นี่แล้วเราก็จะมาตั้งอีกทีตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนนะครับ ทุกคนจะแบบเป็นมาตีก็ได้เผื่อใครแบบกลัวเปลืองมานาเนาะแต่นี้แมทธิวก็คือแบบอยากให้มันเก็บได้ตอนที่เราเดินไปที่อื่นได้เลยอะไรอย่างนี้เนาะ นี่แล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยครับก็จะต้องตั้งตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าเวฟแล้วเนี่ยมอนเนี่ยจะเกิดตรงประมาณตัวตุ่นแมทธิวอยู่นะครับ นี่ตรงนี้เลย แล้วตัวป้อมตรงนี้เนี่ยมันก็จะสาวมาถึงมอนตรงนี้ด้วยนะ ถือว่าเป็นป้อมที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าในการตั้งนะ นี่อีกที่นึงก็จะเกิดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะแนะนำให้เป็นวิธีคือตั้งตรงนี้กับตรงนี้เป็น2รอบในเป็น2อันในที่เดียวเลยใช่ไหมแต่ว่า คือแมทธิวไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ วนแล้วพอป้อมแตก2อันทีเนี้ย มันก็จะวนยากขึ้นนะคะ ก็เลยแนะนำให้เป็นการวน2รอบง่ายกว่านะ นี่นะฮะนี่ก็คืออีกที่หนึ่งนะนี่ก็ตั้งไปเลยนะเราจะตั้งตรง2โขดหินนี้นะฮะเวลาวนรอบต่อไปเนาะ แล้วเราก็จะมาดูด้วยนะครับว่าเจ้าเหมียวนิโคเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดตรงจุดนั้นแหละโอเคใช้ได้ อันนี้เผื่อใครกลัวมันจะช้านะก็เอาค้อนไปช่วยทุบมันได้นะแต่รอบเดียวพอนะรอบอื่นไม่ค่อยจำเป็นนะแล้วนะครับ แปะอู้มอนตรงนี้เริ่มเกิดแล้วเราก็จะตั้งป้อมตรงนี้นะ ในตัวอย่างเนี้ยครับมันทิวจะวนให้ดูทั้งหมด3รอบนะครับเพราะว่ามันทิวจะวนป้อมเป็น3ป้อมไปเรื่อยๆเนาะ นี่เลยพอเราตั้งป้อมครบ1ป้อมทุกที่แล้วเนี่ยครับเราก็กดเขียวไปเลยครับหรือ synchro นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดนะฮะว่ากดเขียวต้องใช้เซตชาเพื่อให้เขียวอยู่นานขึ้น no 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 บอกเลยนะครับว่าไม่จริงนะฮะก็คือ พูดตามความจริงมันให้เขียวอยู่นานขึ้นจริงแต่ว่ามันลด damage ป้อมเวลา synchro ลงไปด้วยนะครับแมทธิวจึงแนะนำให้ใช้เซตทอกดเขียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใครบอกว่าอุ้ยแต่พี่เซต full แล้วอะผมอาจจะทำไม่ได้แบบพี่หรือน้องหรือเปล่า ก็คือเซตแมทธิวก็ยังไม่ได้ full ขนาดนั้นเนาะแมทธิวจะยัดแค่ตัวของ ชุดนะครับเป็น12ดาวแดง ref 60นะครับแล้วก็ยัดทอได้14เนาะส่วนหมวกก็ยังไม่ได้ยัดเลยนะฮะ ref 60เดิมๆเนาะ นี่อีกที่นึงเราก็จะมาตั้งตรงนี้แล้วสำหรับใครที่จะให้เพื่อนหรือลูกค้ามานั่งเนี่ยครับก็ให้มานั่งรอตรงนี้หลับรอยาวๆได้เลยเป็นพื้นที่ที่จากที่ทุกคนเขาวัดหรือลองมาดูกันแล้วเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่ได้ XP เยอะที่สุดนะฮะ นี่เราก็จะตั้งป้อมวนไปอย่างนี้เลยนะนี่ตั้งไปแบบตรงข้ามอะไรอย่างนี้เนาะ ใครถามว่าตุ่นควรวิ่งประมาณเท่าไหร่แมทธิวแนะนำให้วิ่งประมาณ6ขึ้นไปนะฮะจะวนป้อมได้พอดีกับตอนที่ป้อมเราจะแตกพอครบ3รอบนะ นี่เราก็จะตั้งตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นรอบที่2เนาะ เซตแมทธิวก็จะยังเป็นเดิมๆเนาะใส่แหวนเสือใส่รองเท้า50เดิมๆเลยครับเป็นรองเท้าจากร้านค้านะ นี่โอเคครับพอรอบที่2เราก็จะตั้งป้อมมาตรงนี้นะฮะแล้วเราก็เดี๋ยวรออีก15วินะฮะแล้วเราก็จะกด synchro ได้เลยทันทีนะฮะ หรือว่าใครอาจจะมีงบหน่อยก็อาจจะใส่เป็นเซตชาเซตทอเซต AGI นะฮะซึ่งเซตชาเนี่ยนะครับจะเอาไว้ทำอะไรเซตชาเนี่ยนะจะเอาไว้วางป้อมนะครับเพราะว่าป้อมเดี๋ยวพอ synchro อ่ะเดี๋ยวค่าพลังมันก็จะแรงขึ้นตามแล้วเนาะ นี่ตั้งตามแมทธิวได้เลยนะครับเพราะว่าแมทธิวพามาหลายคนและรับประกันได้เลยว่าพาผ่านแน่นอนครับถ้าตุนนะ MP ไม่หมดไปซะก่อนนะอย่าลืมเอาตัว มานามาด้วยเนาะแต่อันนี้แมทธิวไม่ได้เอามาเนื่องจากการที่ เราไม่ได้พานานเนาะเราแค่มาแบบลองพาเนาะอันเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือที่จริงอ่ะเราจะมีแบบป้อมที่มันตายใช่ไหมหรือว่ามันแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องระวังไว้นิดนึงนะแมทธิวเลยแนะนำให้อัพเป็นตัวสาย C นะฮะอุ๊ยอุ๊ยกดผิด ไม่นะลั่นไปซะแล้ว ไปงั้นเดี๋ยวเราตัดอ่ะโอเค แมทธิวเลยแนะนำให้อัพเป็นสาย C ตัวนี้นะครับสาย C สร้างป้อมนะครับนี่ มันคือการฮิวเลือดให้ป้อมนะเป็น150ไปเรื่อยๆนะใช้ทั้งหมด10 SP นะครับในการทำเนาะ เราเวลาเราเดินมาก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าป้อมที่มันอยู่ตรงกลางแบบที่มันไม่มีหินบังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันรอดหรือเปล่าครับนี่ป้อมมันก็จะวนเป็น2ป้อมไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวรอบสุดท้ายอะครับจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะก็คือ พอเราตั้งป้อมตรงนี้เสร็จปุ๊บ จากนั้นเนี่ยพอเวลาเราจะกด synchro เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้อง นี่ กดตัว reload นะครับแล้วจากนั้นค่อยกด synchro นะครับถึงจะทำให้มันวนได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะฮะในการ พา1/5และหาของ1/5ด้วยนะ แล้วเพื่อใครไม่เชื่อเนี่ยครับว่าบานาน่าถามสามารถทำอะไรได้เดี๋ยวมาที่ตัดไปตรงจามอนให้ดูเลยแล้วกันครับนี่นะครับตอนนี้เราก็ถึงจามอนกันแล้วซึ่งนี่เลยเห็นไหม ตัวบานาน่าที่ drop จาก1/5เนี่ยครับจะใช้ทำไอศกรีมซันเดย์กับไอศกรีมสตรอเบอรี่ซันเดย์นะครับซึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรได้2อันนี้ นี่เราก็เดินมาเลยนะเดินมาตรงเปโดนะฮะนี่เดินไป จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาคุยกับเปโดกันนะครับนี่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่นักสะสมเปโด จากนั้นนะครับเราก็กดไปที่ coin นะนี่ แล้วเราก็เลือกไปที่เหรียญฟ้านะครับนี่ มันต้องใช้ไอศกรีมซันเดย์กับสตรอเบอรี่ซันเดย์ในการทำนะครับแล้วก็จะมีสมุดแบบ ขั้น2ของแกะนะฮะนั่นแหละก็จะ ทำได้เนาะแล้วเหรียญฟ้าเอาไปทำอะไรเหรียญฟ้าใช้สำหรับการทำตัวของ เดี๋ยวผมขอเลื่อนแป๊บนึงนะอ่ะติ๊กของตุนไว้ก็ได้ นี่นะครับก็คือ12ดาวแดงตุ่นนะครับนี่ตัวชุดเนี่ยครับจะต้องใช้เหรียญฟ้าทำนะฮะซึ่งเหรียญฟ้าในขายกันก็จะประมาณ 1K ในเงินในเนาะหรือประมาณ700นะครับแล้วแต่ร้านไปเนาะ โอเคครับแล้วทุกคนถามว่า ตอนต้นคลิปเลยเนี่ยครับผมเคยพูดว่าตัวหัวหอมชื่อ นี่ตัวหัวหอมกับกระเทียมเนี่ยสามารถทำอะไรได้นี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นสูตรยากระต่ายแบบหมูให้ดูเลย โอเคครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ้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 งให้ Matthew กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Matthew นะ และตอนนี้นะครับทาง 12 หาง 3H เนี่ยครับเขาก็ได้ออกมาเป็นกิจกรรมฟ้ารักแม่นะครับ ซึ่งให้วาดรูปเกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับ เชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับฟ้าตัวละครฟ้าที่อยู่ด้านหลังของ Matthew เนี่ยนะครับ มูลค่ารางวัลเนี่ยครับรวมกว่า 60,000 จิวเลยนะครับ อย่าลืมไปส่งกันด้วยนะครับ